สั่งใจอยู่ตอนเนี้ยว่าสิปากหรือว่าสิฟ้องแต่ว่าหัวใจเนี่ยคือใจใจบ่แข็งพอว่าใจไม่ด้านพอหรือโตนศาสตร์ก่อนปีใหม่น้องผู้ยิ่งไปซื้อทองให้แม่หรือให้พ่อผมบ่ฮู้นะผมเลยเห็นเห็นแล้วคิดพ่อตอนเจ้าของอยากมีแหวนวงแรกหรือว่าซื้อแหวนให้แม่ซื้อสร้อยให้พ่อให้แม่เป็นความภูมิใจได้เงินมาก่อนหนึ่งผมเสียสองล้านเสียชื่อเสียงนี่นับบ่ถ้วนครับเป็นร้อยล้านผมประมูลค่าบ่ได้ทั้งผมกำลังเฮ็ดปลาแดกผมกำลังค้าขายปลาแดกของผมอยู่เนี่ยมันมันเป็นเรื่องของความเสียหายทางมูลค่าของแบรนด์สินค้า นะครับผม มันก็เลยปากบ่ออก ทนายหลายๆท่านก็บอกว่าถึงเวลาต้องฟ้องมันพิมพ์ผิดอยู่ตกคำเดียวผู้ให้สัญญากับผู้รับสัญญาซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญในในในสัญญาสามารถแก้ไขได้ฉะนั้นอย่าล่าเริง อย่าล่าเริงอย่าจองหองอย่าว่อง
เรียกได้ว่าเรื่องราวการเลิกรากันของลำไยไหทองคำนะคะและปุ้ยวงแอลกอฮอล์คุณผู้ชมคะณตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงนะคะยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องบนโลกโซเชียลและณตอนนี้เองก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่าทีเนี่ยจะไม่จบลงง่ายๆนะคะเพราะว่าก็มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องคุณผู้ชมคะซึ่งก็เป็นบอสนี่แหละนะคะหนึ่งในทีมแดนเซอร์ชายของลำไยไหทองคำพร้อมกันนี้ก็ยังมีในส่วนของโมนะคะที่เป็นอดีตแฟนสาวของบอสด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีทั้งในเรื่องของสัญญานะคะที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ว่าจ่ายสองล้านนะคะก็คือจบเรื่องราวนะคะแล้วก็จะไม่มีการโพสต์นะคะการปล่อยภาพปล่อยอะไรคุณผู้ชมคะแต่ว่าจู่ๆเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นมานะคะซึ่งพอเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการถกถามกันสนั่นบนโลกโซเชียลแหละคุณผู้ชมว่าทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยจะฟ้องร้องหรือเปล่านะคะโดยก็จากคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะที่เราได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันไปโดยทางด้านของนายห้างนะคะก็ออกมาไลฟ์สดเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาพร้อมกับมีการพูดนี่แหละว่าจะฟ้องไหมนะคะแต่ว่าเจ้าตัวก็เผยว่าใจแข็งไม่พอนี่แหละคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำกันค่ะ
สั่งใจอยู่ตอนเนี้ยว่าสิปากหรือว่าสิฟ้องแต่ว่าหัวใจเนี่ยคือใจใจบ่แข็งพอว่าใจไม่ด้านพอหรือโตนศาสตร์ก่อนปีใหม่น้องผู้ยิ่งไปซื้อทองให้แม่หรือให้พ่อผมบ่ฮู้นะผมเลยเห็นเห็นแล้วคิดพ่อตอนเจ้าของอยากมีแหวนวงแรกหรือว่าซื้อแหวนให้แม่ซื้อสร้อยให้พ่อให้แม่เป็นความภูมิใจได้เงินมาก่อนหนึ่งผมเสียสองล้านเสียชื่อเสียงนี่นับบ่ถ้วนครับเป็นร้อยล้านผมประมูลค่าบ่ได้ทั้งผมกำลังเฮ็ดปลาแดกผมกำลังค้าขายปลาแดกของผมอยู่เนี่ยมันมันเป็นเรื่องของความเสียหายทางมูลค่าของแบรนด์สินค้า นะครับผม มันก็เลยปากบ่ออก ทนายหลายๆท่านก็บอกว่าถึงเวลาต้องฟ้องมันพิมพ์ผิดอยู่ตกคำเดียวผู้ให้สัญญากับผู้รับสัญญาซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญในในในสัญญาสามารถแก้ไขได้ฉะนั้นอย่าล่าเริง อย่าล่าเริงอย่าจองหองอย่าว่อง ฟ้องโลดค่ะย่อมมาได้ เป่า วันที่สิบสามหาไว้หนึ่งวงอืม เนี่ยคนก็ส่งข้อมูลมาให้ เยอะมาก ตั้งแต่ น้องโพสต์ตอนไหนตอนไหนนะครับว่าอยากไปรายการใหญ่ เออถ้าวันไหนกูพลาดลุมด่าได้เลยแต่อย่าพาไปโหนกระแส เห็นไหมเนี่ยโพสต์ไว้นานแล้วเนี่ยโพสต์ไว้ประมาณหลายเดือนเดี๋ยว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 รู้เรื่องอ่าบางคนล่าเรื่องบางคนบอกว่าทางแพ่งกับนั่นนี่โน่นทางอาญากับนั่นนี่โน่นเดี๋ยวอาจารย์ได้แดนทำงานค่ะให้แดนทำงานเราแยกแยะนะครับติดตามเหมือนเดิมโอเคครับตอนนี้มีคนปล่อยคลิปปล่อยรูปจัดการขั้นเด็ดขาดสงสารน้องโอเคครับผมก็ต้อง เด็ดขาดนะครับผมต้องเด็ดขาดนะครับผมก็ว่ากันไปอืม
ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ภายหลังจากที่นายห้างไลฟ์สดเสร็จคุณผู้ชมเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ข้อความนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลย ซึ่งก็มีข้อความนะคะที่บอกว่าเป็นแฮชแท็กฟ้องค่ะ ฟ้องค่ะ ฟ้องค่ะนั่นเองคุณผู้ชมท่ามกลางชาวเน็ตเองเนี่ยก็โอ้โหเข้ามาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ซึ่งก็เอาเป็นว่าแหละคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ ก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นจริงไหมหรือว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ พร้อมกันนี้ในทุกๆฝ่ายเนี่ยจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าจะออกมาพูดอะไรในมุมของตัวเองไหมคุณผู้ชม หลังจากนี้ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ